สวัสดีครับผม สวัสดีวันที่ 2ครับผม วันนี้ปีใหม่ มาในรูปแบบใหม่ครับพี่น้องครับผม
เปิดตั้งแต่อยู่ในบ้านเลย
วันนี้ อ้าวลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงว่าไงวันนี้
โอ้วันนี้
วันที่ 2
ที่สองวันนี้
มี
อีกสักวันหนึ่ง
อีกสักวันหนึ่งเนาะ
กำหนดทำงานทั้ง2 วันแล้วจะไม่ทำเลีย
ม คนมาเล้าเนาะ
ไม่มีคนมาเหล่า
มีคนมาเล้ามีคนเอาโดนฟืนมาแง่ไฟครับผม แต่งตัวจะไปเฮ็ดงานเราเด้เนี่ย
ไปก็ยังบ่พร้อมดอกทำงานก็พร้อม
ทำงานกับบ่พร้อมเนาะ
โอ้ยเจ๊ขาดเป้า
ก็ยังบ่
อ
อ้อย
ไป
อกไปหาเล่นปลาเลย เอาครับผมนี่ครับคนเอาโดนฟืนมาแง่ใส่ไฟอ่ะ
โยกะไม่เอาวงว่าโอนกรุบกรุบคะเนียเด้ออยู่ดีสำบาย
สวัสดีครับ เออ
ปี 2568ขอให้ร่ำให้รวยมื้อนี้หวยออกเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับ ครับ โอเคครับผม
ให้มัน
พี่น้องครับ
ทั่วหน้าเนาะ
ทุกคน
เดี๋ยวเจอกันในป่าครับผม ไปแบบสองล้อครับมือนี่ไปพี่น้องไปหมานๆครับ
หาหวย
ติดตามชมกันยาวๆ
หา
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับพี่น้องครับผม วันนี้เจอกันอีกแล้วกับผมอีกแล้วครับผม Jassada Sangdee ครับ พี่น้องครับออกมา มีรัฐนะครับ นานาย แล้วก็ผมนะครับ ไล่เข้ามาในซอยตันเลย พี่น้องครับ วันนี้ ก็ หมายไซน้อยครับผม ผมเอาเจ้าขนสมอนครับผมนู่นใส่นู่น สายไฟนู่นนะ นานายก็เอาเจ้า อะไรนะ แก้วแก้วนี่แหละ เจ้า แก้วแก้วอะไรของแกนี่แหละครับผมแล้วก็ลุงรัฐก็เอาเจ้าเมืองนนท์ออกมาครับ เอารอเบิ้งครับว่า ใครจะหมานวันนี้ นะครับออกมาสายหน่อยครับตอนนี้เวลาก็4 โมงเช้าแล้วครับผม4 โมงเช้าแล้วพี่น้องเอ๋ย นะครับ จะเป็นยังไงวันนี้นะครับสภาพหมาย นกคู่อยู่ในนะครับผม คู่ใส่กันบึนบันบึนบันเลยเป็นก้าววะ นกต่อก็ได้ ฮะโอเคครับผม วันนี้มามอไซค์ครับพี่น้องครับ รอติดตามชมดู ว่าจะมีหมานหรือเปล่านะครับ ตลาดกับนาย เอาครับผม คลิปผมจะมีทั้งอีสานและภาษากลางเด้อพี่น้องเด้อ นะครับบอกไว้ก่อนเด้อ ใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับเป็นสไตล์ของผมนะครับผมติดตามกันยาวๆครับพี่น้องครับ นกมารวมขุนสมรครับผม อยู่ประมาณจัก3 เมตร เสียงน้อยๆนะพี่น้อง มอไซค์ก็มา ออกแล้วมอไซค์มา ตีตะไลแต๊บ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 เลย เจอนกเขาสีขาวครับพี่น้องครับผม นี่ครับผมอยู่นี่
เขาแขก
โอ้ล่ะ ผมใส่ขุนสมรไว้มุมนี้ครับ นั่นนายใส่ไว้ท้ายรถพูดล่ะ ว่าจะได้มา
ได้ก้อไม้สาวก็เอานี่ ได้ก้อไม้สาวก็เอา
เป็นตะลงเลยนะนาย
เอา
เอา
ซ้ำ เอา
เอา
กันได้ตัวนี้ เลี้ยริ้วหอมเอา
บนนะนายบนดู นี่บอกตลาดอยู่พุ่นไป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 พุ่น
รัด แอบมานกมันสิเข้ากันหรอ
โอ้ย
เอาติดหกอยู่
เลี้ยวเฟื่องเลี้ยวเฟื่อง เลี้ยวตันสีเผือกครับ เลี้ยวขาวสีเผือก
ตัวขาวมันขันหลิว
ริ้วเฟื่อง นี่กุ๊กมัน
มันขันเลี้ยวติลุง
ขันหลิว
ริ้วตัว บอกให้ใส่ต้นไม้ใส่ต้นไม้มันใส่ต้นไม้
นั่นแล้วมันเป็นลมดี ต้นไม้ไม่ใส่ดอกหนาตึ๊บ
อ๋อเจ้านั่นนี่นะ
โอ้ยไปใส่อย่างต้นไม้มันบ่มีกิ่งมัน
โอ้ย
มันตัว
ใส่ไว้เงา
นกมันอยู่หันจะไปใส่ให้มันบินหนีจังดิ
เดี๋ยวมันก็มา
เอาสิเหยียบแล้วครับผมบอกสีขาวผม
เหยียบ
เอา
บ่รอดไปเลี้ยงแค่ตัวนี้
เอา เอา เอา
แค่ดิ
เอาบอกขาวผมอ่ะ หืม
โอ้ของที่ซ้ำ
โอ้ยบักริ้วครับผม บักริ้วริ้วสีขาวพร้อมเรียบร้อยนะนายโอ้โห จริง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  เออลุงแหลมมาก็ยังนักเกียร์ครับผมเอาพี่น้องครับผม ผมได้นกเผือกครับ
ของดีครับเผือก
ผมได้นกเผือก ผมได้นกสีขาวครับผม ผมได้นกสีขาวครับ
ริวสีขาว
ริ้วสีขาวครับผม เอาจนได้ครับผมบักขุนสมรผมอ่ะ นี่ โอ้ลุงรัดแล้วแวะตลาดครับผมผมได้นั่งฟัง จังไหนเนี่ยลงมาตีตัวแม่เนี่ยครับ ก็เลยว่าใส่ลงเมืองครับนื้อครับผม สีขาวสีขาว
น้ำเปล่าล้วน
ขาวร่วนครับขาวร่วน
ล้วนขาวล้วน ขี้แตกชวก
ผมก็เคยเห็นครับผม บ่รู้ว่าเป็นนก
ริวขาวล้วน
แบบชนิดใดเด้อครับผม
ริวขาวล้วน
แต่ว่า ขาดอนนะนาย มาเบิ่งดู
ขาดอนหมด
ฮะ
เอ้ย
ขาดอนตาดำ ตาดำตาดำนะนายบ่ตาแดงดิ
โอ้ย โอ้ยตาดำผสมกับมันนั่น
ฮะ
มันผสม
นกลูกผสมบ่
เออมันผสม
ผสมบ่เนี่ย
มันผสม
ผสม
ผสมมาเผือกมันผสมมา
ฮะ
ผสมมา
ซบกับเผือกขากับเผือก
ไป
แมนเผือกวัดอุ้ย
ตาดำเนี่ยมันผสม
จับดีๆนะนาย จับดีๆ
มันลูกผสม
ฮะ
ลูกผสม
ลูกผสมริ้วอ่ะริ้วลูกผสมอ่ะลุง
สีขาวต้องผสม
โอ้แมนนกเผือกจังไหนก็ได้นกเผือก
ต้นไหนกับนกฟ้า
จังไหนก็นกฟ้าตอนไหนก็ฟ้า
ผสม
ริ้วอ่ะลุง
ริ้ว
ริ้วอ่ะ
ขันริ้ว
ริ้วอ่ะ
เพราะว่ามันสิตันบ่ตัน
ฮะ ริ้วอ่ะอันนั้นท้ายคลิปสั่นไหม
ริ้ว ขันริ้วขันริ้วเขาได้ยินขันริ้ว
ฮะ อันริ้วเป็นริ้วเฟื่อง
ไปย่างมากมันก็เป็นริ้วอยู่
มันหลุดอยู่
ขันเออขาไหม ขาใหญ่
นี่น่ะนาย มันอยากไปอยู่น้ำห้อง
แม่น
อยากไปอยู่ตาดำเห็นบ่นี่ตาดำ คือมันผสม
ได้แล้วครับ
เดี๋ยว
กับไอ้นั่นนะ
ของแท้
คือผสมกับไอ้
เลาะไปเลาะมาเสียด
นกเขาแขกกันนะแบบแขกนะ
นกเขาเผือก
นกเขาเผือกนกเขาเผือก
เขาเผือกอะไรแต่ว่ามันมาสายพันธุ์แบบ ไอ้เขาแขกนี่แหละ เออเขามาสายพันธุ์เขาแขกนี่แหละ
ศพดอนขาบ่ดอน
เพราะว่ามันเป็นเผือก
ศพเผือกแต่ว่าขาบ่เผือก
ว่าเป็นหยังนี่ล่ะปีใหม่ครับเขามาให้โชคเขาอยากไปอยู่น้ำ
อยู่น้ำ
เขาอยากไปอยู่น้ำเอาตอนนี้เลี้ยงครับ
เจอเลขแท้ๆ
โอ้สาธุเด้อขุนสมรเลย
ของแท้ครับนก
ยั
เขาเผือก
นขาหัก จับนี่ไว้ใช่จับนี่ไว้นะ
เอาจนได้เอาจนได้
เอาจนได้วะ บ่มีหมองดำเลยครับผมพี่น้อง
บ่ดำจักหน่อยเลย
บ่ดำจักน้อยเลย
ดำแต่เนื้อ ดำแต่เนื้อนี่
เผือกหมดเลย
เผือกเบิดครับผม เผือกเบิดตาดำ
นกเขาเลี้ยง มัน รถหมองอยู่
เดี๋ยวจับยานจะมันหลุดยานมันหลุด
เดี๋ยว
โอ้ตาดำบ่มีเปลือก
โอ้นี่มีจุดหนึ่งจุดดำหัวนั่น จุดดำหัว
โอ้ยขี้ต้มขี้ต้ม
อยู่ดอกจำนั้น
ฮะ
ขี้ต้ม
ต้ม
จมบ่
ขี้ต้ม
เอ้ย สะอาดขาวสะอาด
สาวสะอาดครับผม
บักสะอาดเด้อชื่อบักสะอาดเด้อ
บอก
บักสะอาด
บอกสะอาด โอ้มันสิถึง
โอ้บักสะอาด
ฤาษีตัวนี้
เดี๋ยว
รุดปีกหักขาหัก
เอาใส่ถุงกันโอ้นกเผือกครับผม ผมได้นกเผือก
จับขาไว้เดี๋ยวปีก
มันเลี้ยงได้อยู่บ่ล่ะ
ได้
นั่นน่ะนาย
ได้
เต
เห็นเขาเลี้ยงเลย
อยู่สนาม
นกเขาแขกสีขาวเขายังเลี้ยงเนาะ
อยู่สนามหลวงสองก็เต็มอยู่เขา
น้ำลงสองก็มี
บ่แม่น
เอาไปขาย
อันนี้มันเป็นยังไงเฮาพิเคราะห์ว่ามันเป็นนกป่าหรือเป็นนกลูกผสมน่ะ
มันก็สิมาจากหมู่เขาซื้อมามันไปผสมออกนี่ล่ะลักษณะ
นั่นแหละ
มันผสมออกว่าติ
เขา บางเจ้าเขาเลี้ยง นกมีทั้งลูกเพาะลูกผสมโอ้เป็น
มันก็ขันคือนกป่าธรรมดานี่แหละ
400-500
อืม
มันบ่ได้เสียงคือ
แต่ว่าขันคู่เสียงนกป่าได้เลยลุง
มันบ่แม่นคือมาเลมันแม่นนกเขามาเลเด้
บ่แม่น
เออมันคือนกเขามาเลมันขันเหมือนนกป่าเฮานี่แหละ
อืม โอ้โชคโชคโชคครับผมถือว่าโชค
อืม
ถือว่าโชคถือว่าโชคถือว่าโชค
ไปพาแม่เขียวไปเลย
อืมไป ไปเฮาที่นี่ ต่อครับพี่น้องต่อ
อันนี้บินบินบิน
นกวนเจ้าขุนสมรครับพี่น้องครับผม
อีกตัวหนึง
อืม นกสนั่นได้ยินข้าวแรง
อืม โอ้
ตัวมันคู่ใส่กันอยู่ป่าต้นไม้เด้นะนาย
อืม
บ่แม่นพวกสี่ตัวเลยเด้ สี่ตัวนั่นนกน้อยว่าจักกัน
น้อยตัวเหยียบไว้
<laughs> เถียงกันอยู่นะ มีนกเสียงใหญ่อยู่ในนี่นะตัวหนึ่ง
ต้นเสียงใหญ่ขันอยู่ มันมีนกเขาใจ
เอาครับผมรอเบิ่งครับผม รอเบิ่งรอเบิ่ง นั่นแม่นนะนาย เสียงนกป่าเด่น
บ่
มีขัดหนึ่งอ่ะ
อันนี้นกป่าหรือนกต่อ
นี่เสียงนกต่อเนี่ย นี่เสียงนกต่อเนี่ย
อันก็คัดว่าหานกป่า
ครับ หัวเสาครับผมนกเสียงน้อย อืม นกตะนายกับเขากันครับพี่น้อง หึ
ใช่ ก็ได้กำหางดู
บักนี่บ่บักมันคู่อ่างไหมบักเสียงน้อยนี่บัก
นกมันมาเที่ยวข้างนี่มันใส่อยู่ข้าง ใหญ่ใส่ข้างสี
นั่นให้ไปใหญ่นกครับอยู่ข้างหลังผม รุ่นบักเสียงน้อยกัน คู่อ่างบ่เสียงน้อยนี่ เห็นบ่น่ะ นั่นน่ะหมุนลอกแลกลอกแลกขึ้น
ใส่นกป่า อยู่ไกล
นั่นมาอีกแล้ว
เหยียบ เหยียบ
โอ้ยข้ามไปทั้งนั้น ข้ามไปคู่ทั้งนั้นโอ้บักน้อยเสียงหองอีเดียวอะ มีนกบินขึ้นมาจากข้างล่างครับผมโต คิดพะเนียดก็เลยนำไปนั่น นกตะไนกับคู่เลยพี่น้อง เป็นไงน่ะ ติดแล้วบ่
เพราะมันง่ายอยู่
ใส่
นกของไงนก
นกใหญ่ตอน แม่นนกใหญ่ บ่แม่นนกไฟดอกละแม่ บ่มันติดแล้วบ่ อุ้ย เขาไฟตอนน่ะ ของผมกับคู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน สมอนคือคู่ยาวแท้ เข้ามาอีกบ่ โอ้เสียงหน่อยคู่ดี เอารอเบิ่งครับ เสียงหน่อยคือไปคู่ไกลแท้ รอเบิ่งครับโอ้เสียงหน่อยคือออกไปคู่ไกลแต่นอนเนาะ เสียงหน่อยครับผม นั่งกอดกันเลยครับ ใส่ต่อไป นิดเดียวเองนะครับบ่เต้นซื่อ บอกโตข้างในยังไว้กูอ่าง นี่เสียงหน่อยซื่อ เสียงหน่อยบ่มีหยัง นี่ ตัวน้อยๆครับไปแล้วไป เดี๋ยวลงครับ ไปไม้หนาก่อน ครับผม ถึงเวลาแล้วนะครับพี่น้องครับหมานหนึ่งตัว
ไปนำตัวนั้นจักหน่อยบ่ได้นำ
นะครับหมานสีขาว
ไปนำนกอันไม้นี่บ่ได้เลย
เออ
ไปไหวไว้บ่ทันโคตรเก่งเลย
ว่าสิไปต่อปลาตัวหนึ่งครับผมตกน้ำตัวหนึ่ง
ตกน้ำบ่นอกล้อเลย
น่านายเป็นไง
บ่คือเลย
บ่คือเลยเนาะ
เออ
บ่ได้จักตัว
บ่เคยนกร่วม
<laughs> บ่ได้กัน
นกไสมันสิมาร่วมมันบ่ขันนี่เนาะ บ่มีนกมาร่วมแล้วมันบ่ขันบ่มีนกร่วม
ฮะ โอ้มันเจอนกปลาอัดคักหมู่วัน
รวมอยู่
โดนอัดแค่นั้นใจเสาะโอ
นะครับผ้ม
ย
นกป่ามันบ่คือนกบ้านขันจน ถึง สารพัด
ผมก็ไล่ออกเมื่อกี้นี่ผมไล่ออกตัวหนึ่ง
มันบ่
ครับผมไล่ออก
ไป
เจ้าบัวแก้วนะครับ ขุนสมรครับพี่น้องครับขุนสมรเสียตัวหนึ่งครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับพี่น้องครับหมานหนึ่งตัวครับ4 โมงแล้ว ขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ครับผมลุงสวัสดีครับเจอกันใหม่
ครับสวัสดีครับ
น้านายสวัสดีครับช่องน้านายพระนมตราชู
ครับ เออ ค่อยพ้อกันใหม่
มันเราออกนี่เลยแล้วไกลบัดนี้เนาะ
นะครับ ไปครับพี่น้องกลับบ้านแล้ว
นะ ก็ย้อนกลับทางนี้แล้วสั่น